โหน่งช่าช่าช่าโพสต์ภาพนี้แห่เตือนลบดีกว่านะ เป็นนักแสดงตลกชื่อดังเบอร์ต้นๆของไทยเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับโหน่งช่าช่าช่าซึ่งนอกจากแฟนคลับจะสามารถติดตามผลงานของเขาที่สร้างเสียงหัวเราะจากจอแก้วแล้ว ก็สามารถติดตามเขาได้จากอินสตาแกรมส่วนตัวของเขาได้ด้วย โดยล่าสุดโหน่งได้โพสต์ภาพตัวเองคู่กับบัตรประชาชน พร้อมระบุแคปชั่นว่า ผมมีสิทธิ์ที่จะเลือกเข้าใจนะ งานนี้แฟนคลับเห็นแล้วก็รีบเข้ามาเตือนให้ลบทันที เนื่องจากบัตรประชาชนโหน่งไม่ได้ปิดเลขไว้ เห็นเลขหมดหวั่นเกิดอันตราย ต่างเข้ามาบอกว่าโชว์บัตรแบบนี้อันตรายนะคะพี่โหน่งลบโพสต์ดีกว่านะคะ เลขมันชัดมากๆ เลขบัตรประชาชนชัดมากครับ เกรงจะมีคนเอาเลขไปทำไม่ดีนะคะพี่โหน่ง